กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง TNP Gaming เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครนะครับ เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าคุโรสกิอิจิโกะนะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับที่ผมใส่นะครับผมนะ ส่วนลิงก์ตัวละครผมก็ใส่เป็นลด cooldown 12% นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิด auto เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมฮะ ให้คุณผู้ชมดูกันไปยาวๆเลยนะครับผมนะ
俺にできるのは全ての力をこの斬撃に込めることだけだ。